สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ วันนี้วันพุธที่ สิบห้า มีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับคอลัมน์คนปลายซอยเขียนโดยเปลวสีเงิน ให้หัวข้ออย่างนี้ว่าสองจอมชักแห่ง ยุทธภพ ชักนี่หมายถึงชักดาบนะครับ เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้ครับเริ่มต้นจากท่านนายกก่อนนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยพลเอกประยุทธ์เนี่ยแหละครับ คุณเปลวบอกว่าท่านนายกเนี่ยแม่ขยันจริงๆเมื่อวันซืนนี้ก็ไปที่บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีเมื่อวานนี้ประชุมครม.แมปแมป วันนี้วันที่สิบห้ามีนาคมไปอีกแล้วครับไปนู่นแหละครับนราธิวาสนู่นเนี่ย เห็นตามข่าวเนี่ยบอกว่าจะไปเปิดแพขนานยนต์ที่ด่านศุลกากร อำเภอตากใบยังไงเราก็อย่าลืมนะครับ ซื้อปลากุเลาเค็มตากใบเนี่ยติดไม้ติดมือมาฝากผมสักตัวหนึ่งก็แล้วกันนะครับก็ติดใจครับไม่ใช่อะไร จากที่คนนิพนธ์บุญญามณีเคยเอามาให้ชิม ผมก็เลยเหมือนกับแมวละเมอหากลิ่นเกี้ยมฮื้อนั่นแหละครับคล้ายๆกันครม.เมื่อวานเนี่ยคงจะเป็นนัดสุดท้ายของรัฐบาลนี้นะครับซึ่งจะครบวาระสี่ปีเนี่ยในวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมนี้นะครับ จากนั้นแต่ละคนแต่ละพรรคก็แยกย้ายกันไปครับเตรียมตัวเลือกตั้งกัน แต่คณะรัฐมนตรีเนี่ยถึงแม้ว่าจะครบวาระก็จริง แต่ว่าจะต้องเป็นรัฐมนตรีรักษาการไปเรื่อยๆนะครับย้ำนะครับขีดเส้นใต้คำว่าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลย จนกว่าจะมีรัฐบาลใหม่มาแตะมือนั่นแหละครับ แต่รัฐบาลเนี่ย ให้ผมเดานะครับคงอยู่ไม่ถึงวันสุดท้ายแล้วครับน่าจะยุบสภาก่อนสักวันสองวัน เพราะฉะนั้นก่อนที่จะมีพระราชกฤษฎีกายุบสภาออกมาเนี่ยนะครับ รัฐมนตรีคนไหนจะย้ายพรรคก็ลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีซะช่วงนี้เลยนะครับไม่งั้นเนี่ยยุ่งไตหา สมมตินะครับ สมมติจริงๆนะครับอันนี้ตั้งใจสมมติเลย สมมติว่าเป็นรัฐมนตรีจากพรรคการเมืองหนึ่งชื่อว่าพรรคพลังประชารัฐสมมตินะครับสมมติย้ำว่าสมมติ สมมติว่ารัฐมนตรีคนนี้จากพรรคพลังประชารัฐคนนี้ เขาจะย้ายไปอยู่พรรคเพื่อไทยนี่ก็สมมติเหมือนกันนะครับสมมติว่ารัฐมนตรีจากพรรคพลังประชารัฐจะย้ายไปอยู่กับพรรคเพื่อไทยแต่ไม่ลาออก ถ้าไม่ลาออกแล้วเป็นรัฐมนตรีรักษาการไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ มันก็คงจะไม่ต่างไปจากจระเข้ผสมพันธุ์ตะกรวดนะครับถ้าเกิดผสมพันธุ์กันจริงเนี่ยออกลูกมา ตั้งชื่อเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับว่าจะเรียกว่าอะไรดี ฉะนั้นภายใน สองสาม วันนี้แหละครับ ก็เอามาใส่ถูกฝาถูกฝั่งกันแล้วกันนะครับที่ถูกจ้องจับตามากที่สุดเห็นจะไม่มีใครเกินสองคนนี้อันนี้ไม่สมมุติครับเรื่องจริง คือสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม กับอีกคนหนึ่งก็คือสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยณวันนี้วันที่สิบห้า ยังสังกัดอยู่กับพรรคพลังประชารัฐ โดยนิตินัยนะครับย้ำยังสังกัดอยู่กับพรรคพลังประชารัฐแต่ว่าชาติกำเนิดของทั้งคู่เนี่ยมาจากเพื่อไทย อื้ออึงรกหูกันมาตลอดละครับว่าสองมิตรเนี่ยย้ายแน่ครับย้ายไปไหน ย้ายจากครรภ์มารดาสู่เชิงตะกอนอย่างนั้นหรือเปล่า ครรภ์มารดาก็คือพลังประชารัฐส่วนไอ้เชิงตะกอนก็หมายถึงพรรคเพื่อไทยนั่นแหละครับ เห็นนักข่าวก็เฝ้าเซ้าซีถามจนผมได้รำคาญแทนทั้งสองท่านรัฐมนตรีเลยนะครับ รัฐมนตรีสมศักดิ์เนี่ย เห็นเขายกย่องกันเหลือเกินว่าเป็นเซียนเหนือเมฆทางการเมือง การจะพูดจะจาอะไรแต่ละคำแต่ละคำก็ต้องแหงนหน้าอย่างฟ้าอย่างดิน พลางก็อมยิ้มซ่อนหยันก่อนจะเอื้อนเอ่ยวาจาเนิบนาบเชิงปรัชญา ประมาณว่าตั้งแต่เป็นนักการเมืองมาเนี่ยผมไม่เคยเป็นฝ่ายค้านเลยนะครับโอ้ ประโยควาจาช่างลุ่มลึกในลีลากระไรป่านนั้นข้าน้อยเนี่ยนับถือนับถือขอคารวะสามจอก ส่วนอีกคนหนึ่งนายสุริยะเนี่ย คนที่เคยประกาศกลางจอโทรทัศน์มาแล้วนะครับว่าผมจะไม่ขอรับตำแหน่งรัฐมนตรี สุริยะก็ตอบนักข่าวที่เซาซีถามเหมือนกันบอกว่าอย่างนี้ ผมอยู่กับพลังประชารัฐครับผมไม่ย้ายไปไหน สรุปแล้วเนี่ยนะครับตามลีลาของสองมิตรวันนี้ชั่วโมงนี้ยังอยู่กับพลังประชารัฐแต่ พรุ่งนี้ชั่วโมงหน้าผมไม่รู้นะครับ ไม่รู้ว่าจะไปอยู่ที่ไหนอันนี้ไม่แน่เหมือนกันแม่นี่มันเซียนเซนกลับชาติมาเกิดชัดๆนี่นะ แต่นักข่าวก็แกะทิศทางตามรอยตีนของสองเซียนเนี่ยนะครับก็พบว่าร่องรอยเหยียบหิมะชัดเจนว่าเซียนสมศักดิ์กับเซียนสุริยะ ส่วนที่เป็นวิญญาณเนี่ยจะไปอยู่กับเพื่อไทยแล้วนะครับไปแล้วครับ ส่วนที่เป็นกายยังอยู่ในตำแหน่งเสนาบดีอยู่ครับเพื่อจะดูทิศทางเอาให้แน่ใจก่อนว่าระหว่างอยู่กับไปข้างไหนจะได้เป็นฝ่ายรัฐบาลชัวร์ๆนะครับ เมื่อแน่ใจแล้วเนี่ยส่วนกายกับส่วนวิญญาณก็จะค่อยๆชักเข้าชักออกตามทิศทางแล้วก็ไปบรรจบเป็นร่างเซียนอยู่พรรคนั้นแหละครับอันนี้พูดกันตรงๆนะครับ ผมสงสัย สงสัยว่าทำไมนักข่าวเนี่ยถึงได้ให้ราคากับสมศักดิ์กับสุริยะเนี่ยมากถึงขั้นที่ว่าตามถามเช้าถามเย็นขนาดนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ หรือว่าสองคนเนี่ยจะเป็น โอปติกะ ที่คนใดคนหนึ่งจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบจากการเลือกตั้งเดือนพฤษภาหรือเปล่า ถึงได้ตั้งหน้าตั้งตารุกเร้าเซ้าซีจนน่ารำคาญนะครับบางที เอ๊ หรือว่าการเมืองเนี่ยถ้าเกิดว่าขาดคนสองคนนี้ไปแล้วเนี่ยมันจะตั้งรัฐบาลไม่ได้แล้วประเทศไทยมันจะไม่เจริญอย่างนั้นหรือเปล่า ผมไม่เข้าใจจริงๆนะครับไม่เข้าใจจริงๆใครรู้เนี่ย ช่วยบอกเอาบุญทีเถอะครับ นี่ผมยังนึกชอบบิ๊กป้อมด้วยซ้ำไปนะครับนักข่าวไปเซาซีถามสองสอจะอยู่จะไปท่านตอบว่ายังไงรู้ไหมครับ บิ๊กป้อมเนี่ยตอบว่าใครจะไปก็ไปเลยนะครับยังดีนะครับที่บิ๊กป้อมไม่บอกว่าถ้าไปแล้วจะแถมวัวแถมควายให้ด้วยเนี่ย นอกจากมีเงินซื้อมุ้งกางแล้วสองสอเนี่ยมีอะไรอีกล่ะครับ แม่อยากจะให้คุณชูวิทย์เนี่ยช่วยสืบเสาะมาเฉลยให้ฟังสักหน่อยหนึ่งนะครับสสเขตก็ไม่กล้าลง อาศัยอานิสงส์มุ้งแลกกับปาร์ตี้ลิสต์อันดับต้นๆแถมเก้าอี้รัฐมนตรีตอนนี้เนี่ยมุ้งเปล่าหรือว่าเหลือติดมุ้งกี่หัวเหรอครับ หรือว่าแอบไปกางมุ้งรอท่าเอาไว้ที่บ้านอื่นล่วงหน้าแล้วหรืออย่างไร เทียบลีลากับราคาแล้วเนี่ยน่าเอียนและก็น่าเวียนหัวนะครับอันนี้บอกตรงๆผมเนี่ยอยากจะบอกกับท่านมาอย่างนี้ ท่านจะเหาะไปสถิตที่วิมานไหนในความเป็นเทพผู้ไม่เคยเป็นฝ่ายค้านเนี่ยก็เชิญนะครับรีบๆเหาะไปสถิตวิมานนั้นนะครับ ไม่ผิดหรอกครับ ที่คืนเชื้อชาติกับสัญชาติเพื่อไทยเพราะว่าคราวนี้แหละครับจะได้เป็นฝ่ายค้านประเดิมอยากสักทีหนึ่ง จะว่าไปแล้วสองเซียนนี่ก็สมราคาเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาก็มองขาดเหมือนกันนะครับว่าถ้าอยู่กับพลังประชารัฐเนี่ยปาร์ตี้ลิสต์อาจจะหลุดไป มากกว่าอันดับหนึ่งถึงห้าซึ่งถือว่ามีความเสี่ยงสูงครับ เสี่ยงที่จะต้องกลับไปนอนเกาสะดืออยู่ที่บ้านนะครับ สู้กลับไปอยู่กับเพื่อไทยไม่ได้เพราะว่าอยู่ในอันดับหนึ่งถึงยี่สิบนี่ ความเสี่ยงต่ำส่วนเก้าอี้รัฐมนตรีประเมินตอนนี้ไม่สู้ประมูลตอนนั้นแหละครับ แต่ก็นั่นแหละครับชลน่านเนี่ยประกาศแล้วนี่ครับว่าจะแลนสไลด์สามร้อยสิบเสียงการที่ไประบุจำนวนเป๊ะๆแบบนี้ แสดงว่าทุกเขตทุกปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยเขามีตัวพร้อมและก็มีคนจองเต็มหมดแล้วนะครับ และแบบนี้สมศักดิ์กับสุริยะสองสอของผมเนี่ย มันจะไม่กลายเป็นส่วนเกินพรรคเข้าไปแล้วแหละครับ หรือว่าไม่ หรือว่าแอบดิวกันเอาไว้ล่วงหน้าอีกแล้ว หรือว่าแอบคุยกันไว้เป็นปีๆแล้วนะครับเพื่อไทยเนี่ย เขาถึงกันที่พอให้สองตูดเนี่ยเบียดเข้าไปได้ เนื้อที่สองตูดเบียดเนี่ยนะครับก็คงจะตกตารางเมตรละหลายสิบล้านเหมือนกันนะครับราคาน่าจะพอฟัดกับหมู่บ้านแสนสิริหรือไม่ก็ เอส ซี เอส เลยเชียวนา คิดสระตะแล้วถ้าเกิดว่าหักกลบลบหนี้แล้วเนี่ยอยู่กับพลังประชารัฐมันจะเสี่ยงสามต่อต่อแรก ได้เป็นรัฐบาลหรือเปล่า ต่อที่สองปาร์ตี้ลิสต์จะได้มากไหม แล้วก็ต่อที่สามส่งผลถึง ตำแหน่งรัฐมนตรีโดยตรง แต่ถ้าเกิดว่าย้ายไปอยู่กับพรรคเพื่อไทยเนี่ยความเสี่ยงมันก็จะมีสี่ต่อเลยนะครับ คือจะได้เป็นรัฐบาลไหม คือจะได้ปาร์ตี้ลิสต์ในอันดับต้นๆหรือเปล่า คือจะได้เป็นรัฐมนตรีไหมแล้วก็ต่อที่สี่คือจะได้เป็นฝ่ายค้านครั้งแรกของนักเล่นการเมืองไหมล่ะครับ แต่กับเพื่อไทยเนี่ยนะครับเหนือกว่าก็ตรงที่ว่าบางรายการเนี่ยมันมีช่องว่างให้ต่อรองราคากันได้นะครับอย่างเช่นปาร์ตี้ลิสต์ในอันดับที่ไม่หลุดแน่ๆอย่างนี้เป็นต้น แต่ถ้าเกิดผมเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย หรือเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะครับ ผมจะไม่วางสถานะของพรรคเป็นเพียงแค่สำนักโคมแดงที่พร้อมจะเปิดประตูอ้าสำหรับคนทุกคนที่สักแต่ว่ามีเงินเท่านั้นนะครับ เพราะว่าทุกสำนักเนี่ยแม้กระทั่งสำนักโคมแดงก็ยังมีศักดิ์มีสีเหมือนกันนะครับไม่เชื่อเนี่ยไปถามโป๊อั้งเสาะ และโป๊อั้งเสาะนี่ก็ไม่เคยชักดาบพร่ำเพรื่อเหมือนกันนะครับยามชักดาบทีไรเนี่ยแม้คนตายก็ไม่เคยเห็นว่าเขาชักออกมาตอนไหน แต่สมศักดิ์กับสุริยะเนี่ย ชักเข้าชักออกชักเข้าชักออกจนผมเนี่ยชักจะรำคาญจริงๆแล้วสิครับโทษทีนะครับ